ยาวจุ๊บ ว่ายน้ำว่ายน้ำ คนว่ายน้ำ โหมันลึก เย้ นอนเลย ไป ไหนสิจ๊ะ โอ้ยมันหมด รับสักถ้วยไหมคะ อยู่นอกบ้านตอนนี้ค่ะ หนาวคือวิธีการ คลายหนาวของเราก่อนออกจากบ้านค่ะทุกคนต้องรับยาเอายา กาแฟแล้วกันนี่ ดื่มกาแฟ จะสดแล้วเนี่ยจะไปกวาดหน้าบ้านนี่เป็นหนึ่งสาเหตุที่คนที่นี่เขาทำเหล้า ที่หนิงทำเหล้าผลไม้แล้วก็มีเหล้าในบ้านเนี่ยเพื่อคลายหนาวแบบนี้นะคะทุกคนมันจะได้ร้อน ไปลุยหิมะกันไปกวาดหน้าบ้านค่ะทุกคน คนสวย รอแม่เหรอคะ เนี่ย ไปข้างนอกไหม ไปไหม เล่นนี่ อุ่นตูดแล้วนี่นั่งอยู่ให้สูง <laughs> อุ่นตูดไปไหม ไปไหมลูกนี่คุกมาเนี่ย ดูสิหนูดูดินี่ ว้ายดูสิเนี่ยลูก เอ้ยเปิดประตูออกมาข้างบ้าน ยังจะไปกวาด กวาดหิมะทุกคน โอ้ยยังตกอยู่เลยอ่ะ ตกไม่หยุดเลย ก็จะมี ไม้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> นี่ ที่กวาด เราก็จะไปกวาดหน้าบ้าน เพราะว่า ถ้ามันหนาแล้วคนจะเดินไม่ได้ อุ้ย ไขไม่ได้ <laughs> นี่นะคะ หน้าบ้าน เดี๋ยว จะไปลากมา นี่ หน้าบ้านยาวไปนู่นเลยทุกคนโอ้ยหิมะตก นี่ทำอะไร ทำอะไร ติ๊งติ๊งติ๊ง ใคร หนาวเหรอลูก โอ้ยหิมะท่วมเลย โอ้ยยังตกไม่หยุดเลยโอ้โห ดูอันนี้ทางเดินนะคะเนี่ย ทางเดินเข้าสวนเนี่ย ท่วมเลยอะหนาวไหมไปเกณฑ์ไอ้เมาส์ไป ลินลี่อะอาละ อะอาแล้วลูก เอ้ยเอ้ยน่ะวิ่งเข้าบ้าน ดู หนึ่งมากวาดหิมะทุกคน นี่ จะได้แบบมีทางเดินทั้งหน้าบ้าน หนาวแล้วลินลี่เอ้ย ไปดูความสูงของหลังบ้านทุกคนหิมะสูงมากเอาแม่ลืมปิดประตูไปนี่ไปนี่โอ้โหดู ชวบ วาย นอนลงไปเลย เกลือกกลิ้งกันเถอะทุกคน อันนี้หนึ่ง ไถไปเรื่อยๆตักดูความสูงโอ้โห โอ้ มองไม่เห็น ดู อะอะไรโรสมารีน โอ้โห ปฏิมากรรมน้ำแข็ง ไม่ต่างจากเธอดูกอง เหมือนกับเล่นกองทรายวัดเลยโอ้โหจะสูงไปไหนคะ โอ้โห นั่งได้เลยเนี่ยเดี๋ยว หาที่ตั้งกล้อง เดี๋ยวเด็กเตรียมไอ้ ถ้วยไว้แล้วเตรียมเอ่อน้ำแดงเฮลบูบอยนะคะ เนี่ยหนึ่งใส่เสื้อข้างในอุ่นมากๆทุกคนดู สองปีละไม่เคยแบบไม่ใช่สองปีสิ คือสองปีก่อนเนี้ยมันจะตกอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้หนักขนาดนี้ แล้วแบบ ปีนี้เป็นปีที่หนักสุดเลยที่หนิงเคยเจอมา มันสูงมากๆแล้วมันก็ยังตกอยู่ อันนี้หลังบ้านหนิงจำได้ไหมแล้วก็ตรงที่ตรงนี้นะคะเป็นที่ก่อกองไฟ นอน นอนคุณดูเปล เปลนอนโอ้เป็นรูปนี้เลยเนี่ยหนิงกวาดหน้าบ้านสามรอบแล้ววันนี้นะ นี่อันนี้ทางเดินขึ้นไปสวนนะ ดูผักหนิงดูบ้านหลังน้อยโอ้โห นี่นี่อุ้ยนั่งอุ่นเลย นั่งอุ่นเลยเตาก็อุ่นๆแม่แม่หนาวอยู่เนี่ยมามาเล่นกันเร็วเร็วยา จุ๊บ ว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ คนว่ายน้ำ โหมันลึกมากเลยน้ำลึกมาก เราจะหมดเลย โอ้โห คือมันหนามากอะทุกคน โอ้โหมันแบบ เป็นเหมือนแป้งเลย เอาไปทำขนมได้ไหมเนี่ย โอ้ เอาไปทำขนม เย้ นอนเลย พลิกวิกฤตเป็นโอกาส เล่นมันซะเลย โควิด เรามีเพื่อนเล่นละ โอ้ยหัวหัวผมแข็งไปหมด มือก็แข็ง เราจะมาทำอะไร ทุกคนหนิงเตรียมถ้วยมา มาเล่นขายเห็นน้อย ขายเห็นน้อย นี่เห็นไหม เราก็ทำน้ำแข็งใสเสร็จแล้วนะคะ <laughs> มีถ้วย เฮ้ย ลืมช้อนมา มี นมข้นหวานก็มี เฮ้ย มันไม่ข้นแล้วมันแข็ง โอเค ไหนน้ำแดงเหรอ น้ำแดง โอ้น้ำแดง น้ำแดงจ้ะ อ๋อ นี่ น้ำแดงเราก็มี นะจ๊ะ โอ้ย นี่ โอ้ย รับกี่ถ้วยดีคะ เอาสีอะไรดีคะ มีสีแดงกับสีแดงค่ะ สีเขียวอยู่ในบ้านไม่อยากเอามา มันเปลืองค่ะ โอ้ย เดี๋ยว ให้พูนๆเลยค่ะ เฮ้ย เราต้องทำสองถ้วยดีเนาะ เออ นี่ประสบการณ์ตรงนี่ ไหนไหน ไหน พูนพูน เจาะพูนพูนเจาะพูนพูน อ๋ออ๋อ เฮ้ แล้วเราก็จะมาราด อะไรดีคะ เอาน้ำแดงเนาะ น้ำแดง เดี๋ยวราดไวๆเลย ไวๆ ช้าไม่ได้ เดี๋ยวจะแข็ง โอ้โห ราดน้ำแดงแล้วราดใส่ขาตัวเอง อือหือ ราดลงไป ไหลสิจ๊ะ โอ้ เยิ้มเยิ้ม เยิ้มเยิ้ม อือหือ โอ้สวยๆนะ กินนะ ชิมดูก่อนได้ไหม ชิมดู ลิลลี่มาฉี่ใส่หรือเปล่าวะตรงนี้ <laughs> เอ้า มันไม่นั่นนะเนี่ย มันไม่ทั่วถึง เดี๋ยวมันเปลือง เปลืองน้ำแดงเรา เราจะไม่เล่นเยอะ นี่ แล้วก็ราดนมข้น ลงไปสิลูก ขมหวานตามะลิ อีอี <laughs> โอ้ย มันหมด โอ้ย ชีวิต <laughs> นมหมด <laughs> ได้สักหยดนะ โอ้โห นมข้นหวานหมด ชีวิต รับสักถ้วยไหมคะ น้ำแดง อะอะไรนะน้ำแข็งใส อุ้ยมือเย็นอุ้ย มือเย็น ตั้งไทยก่อน ว้า ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์กับตูด ตอนนี้ตูดตูดเย็นตูดแข็งแล้วค่ะตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วอู้ไปแล้วทุกคน เย็น